เอาละครับผมสวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย โอ้โหวันนี้ก็อาการหนักแล้ว ก็คือว่า เลขเข้าหลุดนะเนาะครับ เบิ้ลก็มาอีกโอ้ยหนอหนอ พิเศษนี่รู้สึกว่าเป็นอาทิตย์ละมั้งครับ เฮาอย่าพึ่งเบิ่งพิเศษก่อนเด้ออันดับแรกอย่าพึ่งเบิ่งมันก่อนเลยเด้อครับผมเนาะ เอออ๋อหมู่ว่านนี่มาอยู่เนาะลืม แต่มื้อนี้ก็บ่มาอีกอ๋อมาอยู่ครับแต่มื้อนี้ก็บ่มาอีกหลุด ส่วน หมู่ว่านนี่เฮาให้เด่นเป็นศูนย์รองเป็นแปด ก็ไปเลยครับปิ๋ว มื้อนี้ก็มันมีหวยลาวนำเด้อครับหวยลาวทดแทน ผู้ใดเจ็บแน่เนาะ ก็คือว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยง รู้สึกว่ามันจะหลุดบ่อยครับเข่าลุดเข่าละหลุดเป็นแบบนี้อยู่ครับเข่าแล้วก็หลุดเข่าแล้วก็หลุด บางมือที่หลุดก็หลุด เจาะบ่เข่า แต่มือนี้มันเหมือนจะผ่านแล้วล่ะครับเพราะว่า เฮาบ่ได้ให้แปดแปด มันก็ แถม วี ไอ พี มันก็มาแปดหนึ่งเก้าอย่างเงี้ยครับ แปดมันก็ไปอยู่หน้า ดวงยังบ่ค่อยแม่นปานใดนะครับดวงยังบ่ค่อยจับจับก็ยังบ่ค่อยแม่นปานใดครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็เข้า มื้อนี้วันที่ยี่สิบสองมื้ออื่นวันที่ยี่สิบสองนี่มันจะมีหวยลาวทดแทนนำเด้อครับวันพุธ เฮาก็จะลงหวยลาว บวกกับห้าน้อยสามน้อย แนวทางก่อนเด้อครับเฮาต้องบอกไว้ก่อนออกโตออกโตไว้ก่อนว่าแนวทางเนาะ ถ้ามัก ก็เอาครับ แนวทางทองช่องเฮาก็มีแต่แนวทางให้นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็มีแต่หลุดเข่าหลุดเข่ามันเป็นจังหวะอยู่แบบนี้อยู่นะครับมันบ่ทันได้ขึ้นขึ้นขึ้นเนาะ ว่า มีหวยลาวนำเด้อครับลาวบวกห้าน้อยนะครับผมเนาะ มาเบิ่งผลกันหน่อยครับ ฮานอยพิเศษกะ เบิ้ลหนาครับสี่สี่สาม หนึ่งหามาอีกแล้วครับ ส่วนฮานอยปกติออกศูนย์แปดแปด ศูนย์ก็มาอยู่ข้างหน้าครับศูนย์แปดมาอยู่ข้างหน้าเขาก็ลุดไปอีกครับ ศูนย์แปดแปดมันก็มาเบิ้ลแปดแปดให้เนาะเขาก็บ่ได้ให้แปดแปดคอนี้อีกแล้วครับ สองสามล่างอย่าเป็นสองสาม ส่วนฮานอย วี ไอ พี ออกแปดหนึ่งเก้า แปดเก้ามาคู่กันกับบ่ได้นะครับเนาะ ก็มันหนึ่งมาขั้นกลางก็ลุดไปอีกครับ ล่างจะเป็นสองหาเขามีสองหกไว้กันไว้เขาก็บ่เข้าให้ครับ ถือว่าวันนี้อาการหนักนะครับ เมื่อวานเขาวันนี้หลุด มันเป็นอาการแบบนี้อยู่นะครับ มา มามืออื่นนะครับ แนวทางเนาะเฮาต้อง แนวทางไว้ก่อนนะครับผมเนาะ การลงทุนก็มีความเสี่ยง อยากให้ได้อยู่ครับ แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันได้ ขึ้นเนาะ ดวงเฮา มา มืออื่นนะครับ มืออื่นแนวทางของมืออื่นวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลาวทดแทน ออกสองทุ่มครึ่ง กับ ฮานอยสามฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี เขาคิดร่วมมัดร่วมทุกอย่างเลยครับ มัก ก็ค่อยเอา เพราะว่า เฮาก็อยากให้ได้นะครับผม มันจะเป็นลุดเขาลุดเขาอยู่เฮาต้องเว้ากันก่อนนะครับผมเนาะ กันนี่ก็ยังว่าหลุดก็ยังยันคิดน้ำอยู่นะครับ คิดน้ำอยู่ครับ มืออื่นเด้อครับ มืออื่นเฮาได้เด่นเป็นหยังมาเบิ่งกันครับ มืออื่นให้เด่นเป็นหา มาแล้วครับกำลังใจเฮา ฟักทอง ขอกำลังใจหน่อยลูก กินอะไรมา เด่นเป็นหา ล่องเป็นสี่ ไอ้ตัวแดง หาสี่เลยครับ หาสี่กับหาสอง ตัวแดงตัวเน่นของเฮาเนาะ หาสี่หาสองเด้อครับ หาจับคู่มากก็จะมีหาแปดหาเก้า หกสาม หกแปด ตัวกันของหาก็จะให้หกสามกับหกแปดด้วยครับ หาแปดหาเก้าหกสามหกแปดนี่แหละครับ มันจะมาบ่ครับ เราก็ต้องรอลุ้นไปครับรอลุ้นรอเบิง กับแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทาง เพราะว่า ยังเป็นขั้นอยู่ครับขั้นบันไดอยู่ครับ เมื่อท่านได้ปีดปีดปีดขึ้นไปเนาะ มันจะเป็นช่วงๆนะครับผมคิดว่า ช่วงนี้ ก็ ตั้งแต่จำศีลมากับท่านได้ไปวัดอีกครับ เฮาก็ต้องทำบุญทำทานไว้นะครับผมเนาะ มีดวงบ่มีดวงนี่มันก็อยู่ที่บุญเฮานำล่ะครับบุญนำ มีบุญมีหยังเจาะ ถ้าแม่นคนจะถูกคนมีดวง ต่อให้ซื้อตัวเดียวก็ถูกอันนี้แหละครับคือว่าดวงเนาะ ถ้าคนมันบ่ถูกซื้อไปหน้ากระดาษหนึ่งก็บ่ถูกมันอยู่กับการบุญวาสนาเฮาได้เฮ็ดมาบ่เฮาได้ทำไปวัดบ่นี่แหละครับก็ช่วงตั้งแต่ไปวัดมา บ่ทันได้ไปอีกอยู่ครับ ช่วงตั้งเขาวัดมาหลังๆนั่นก็พ่อได้เขาเขาเขาอยู่แต่บัดนี้ก็บ่ทันได้ไปอีกบ่ทันได้วางนะครับผมเนาะมาเฮ็ดงานโรงงานก็บ่ทันได้วางอีกแต่กลับบ้านไปก็จะพ่อได้มีเวลาไปวัดอยู่ล่ะครับไปทำจำศีลนำล่ะครับ อันนี้มันก็ห่างวัดนำล่ะ ความรู้สึกนะครับผมเพราะว่าเฮาได้ทำบุญเฮาก็ ทำบุญทำทานการให้ก็ถือว่าดีแล้วก็มันก็ต้อง เพื่อมีบุญมีวาสนาเฮาเฮ็ดหยังมันก็ได้คล่องคล่องไอ้ความรู้สึกนะครับผมเนาะความคิดคือว่าความรู้สึก เฮาเฮ็ดดีเฮ็ดบุญกับผลบุญก็ ตอบแทนกลับคืนมานะครับการให้มันก็ดีแล้วล่ะเนาะครับ ก็ฝากฝากเบิ่งๆกันไปนะครับเนาะ ฝากเบิ่งๆกันไปให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผม ก็มันก็ยังแบบว่า ลาวนี่เฮาก็ยังพอได้อยู่เด้เนาะ แต่ถ้าแม่นไผเบิ่งไว้เป็นแนวทางก็ได้เด้อนะครับเนาะ เปรียบเทียบกับอาจารย์ดังๆสิครับผมก็บ่ได้ว่าอืม เฮาต้องเบิ่งแบบว่าเลขเด่นเด่นตัวใดมาวิ่นกันก็ได้นะครับหวังดีทุกอย่างแล้วครับผม เด่นเป็นหารองเป็นสี่ สี่ สี่จับคู่มากก็จะมี ต่อครับมาต่อกันนะครับผม ให้สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด เจ็ดสองอันตัวกันของสี่นะครับให้เจ็ดสองกับ ศูนย์สอง สู้ๆอีกที่หนึ่งครับ สี่หนึ่งสี่หกสี่เจ็ด เจ็ดสองกับศูนย์สองตัวกันครับ ตัวกันของสี่ ภาวนาอย่างยิ่งขอให้พรุ่งนี้เข้านะครับผม เพราะว่าเราจะรุดสองงวดบ่ได้ครับเราต้องรุดแค่งวดเดียวครับเต็มที่ของเราแล้ว งวดสองงวดนี่มันบ่แดบ่บ่ดีแล้วครับ เราเคยจะรุดงวดเดียวแล้วก็เขารุดงวดเดียวแล้วก็เขานะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามืออื่นมันจะเข้าให้ มา มืออื่นมันเป็นหวยลาวนำครับคิดลาวบวกห้าน้อยสามน้อยดำเลยครับนี่รวมตัวเลขนี่แหละครับ สามมามาจับสามตัวนะครับ สามตัวให้เก้าสี่หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งสี่หนึ่งคิดว่ามืออื่นมันจะมีหามมันเบิ่นมาแล้วอันมือนี้ครับ แล้วก็ สี่ห้าสี่ แล้วก็สองห้าสอง สี่ตัวนะครับสี่ตัวเฮาได้ให้ไว้แล้ว ผิดพลาดประการใด เลขหลุด ก็ขอโทษขออภัย การลงทุนก็มีความเสี่ยงเฮาก็เข้าใจนะครับเฮาก็อยากเฮาก็เฮ็ดเต็มที่ของเฮาที่ว่าสูตรของเฮาแล้ว บางครั้งบางใดมันก็อยู่ที่ดวงคนเฮ็ดนำล่ะครับเนาะ เจาะ การเจาะการหยังโตเด่นโตหยังครับ ก็ฝากทำบุญทำทานเพื่อนำเด้อครับผมเนาะฝากอานิสงส์ให้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังขอให้เจริญยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปทำบุญทำทานการให้ก็มีก็ดีแล้วนะครับการให้ก็ดีทุกอย่างแหละครับ ฟักทองให้ขอกำลังใจหน่อยลูก ดูหน้าก่อนเร็วๆนี่วันนี้ไม่ยิ้มเลยดูดื้อดิ สำหรับมื้อนี้กะขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆครับ